โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้ Matlab หาค่า power ในวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆดูนะครับ อันเดี๋ยวจะอ้างอิงตัวอย่างจาก Text book Electric Circuit นะครับ ของคุณชาเลตอเล็กซานเดอร์กับคุณแมทธิวซาดิโกนะครับ วันนั้นเห็นตัวอย่างง่ายๆน่าสนใจอยู่ โอเค ตัวอย่าง สองจุดสามสี่ นะครับ นี่นะครับ สองจุดสามสี่ uh, using series parallel resistance combination find the equivalent resistance เขาก็จะบอกว่าให้ใช้วงจรที่ อนุกรมขนานกันนะครับ โดยในวงจรจะมีแหล่งจ่ายอยู่นะครับ เขาต้องการให้หา power นะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นการหา power ก็คือ P เท่ากับ V คูณ I นะครับ ทีนี้ V ก็คือ สองร้อย โวลต์ แต่ I I I เท่ากับ V ส่วน R เพราะฉะนั้นเราต้องหา R ให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ถ้าคิดในใจก็คิดได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าดูจากตัวเลขเขาทำให้คำนวณง่ายๆ อย่างเช่นแปด อย่างวงจรแรกตรงตรงนี้นะครับ อนุกรมกัน แปดสิบ กับ ยี่สิบ ก็ได้ หนึ่งร้อย รวมบวกกับ หกสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ฝั่งนี้มาขนานกันกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็น แปดสิบ แปดสิบ บวกกับ ยี่สิบแปด บวกกับ ห้าสิบสอง เอ่อ แปดสิบ บวก แปดสิบ ก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ มาขนานกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ได้ แปดสิบ แปดสิบ บวกกับ ยี่สิบ ก็ได้ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น อ่า R R รวมจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ ทีนี้ก็หากระแส กระแสก็ I เท่ากับ V ส่วน R V ก็ สองร้อย นะครับ ส่วนด้วย R ก็ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ สอง แอมป์นะครับ กระแสเท่ากับ สอง แอมป์ แล้วก็ P เท่ากับ V คูณ I V สองร้อย โวลต์คูณ สอง แอมป์ ก็จะได้ สี่ร้อย วัตต์ เพราะฉะนั้น power เท่ากับ สี่ร้อย วัตต์ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Matlab มันคำนวณ power ได้ สี่ร้อย วัตต์ไหมนะครับ โอเค เปิดไปที่หน้า Matlab แล้วก็คลิกที่ Start Simulink โอเค อันนี้อยู่หน้า Simscape อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เราหาไม่เจอเลื่อนลงมา Simscape แล้วก็เลือก Electrical Create Model โอเค อันไหนไม่ได้ใช้เราก็ลบไปไปที่ Light Library Browser นะครับ ชุบชุบไปที่ Simscape Foundation Lib Foundation Library โอเค เดี๋ยวเราเลือกแหล่งจ่ายแรงดันกันนะครับ เป็น ดี ซี Voltage Source แล้วก็ต้องเลือกตัว R เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ R กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด R แปดตัว ชุบชุบโอเค แล้วก็คลิกขวาค้างลาก คลิกขวาแล้วก็ลากลงมาทำก็จะเหมือนเป็นการ copy โอเค เสร็จแล้วเราจะต้องมีตัววัดกระแสแล้วก็แรงดัน อันนี้นะครับ กระแส ก็แรงดัน เสร็จแล้วจะต้องมีตัว ตัวที่วัดออกมาเป็น power นะครับ power น่าจะอยู่ที่อยู่ electrical control โอเค แล้วก็มี measurement เนี่ยนะครับ ทีนี้มันจะมี power หลายตัวนะครับ มี power T-phase power measurement ตัวนี้นะครับ จะใช้บล็อกนี้นะครับ power measurement โอเค สังเกตว่ามันจะเขียน continuous มี power แล้วมีอะไรอีก เดี๋ยวเราต้องเอาค่ามาแสดง อ๋อต้องใช้ตัวนี้ ครับ พี เอส Simulink Converter ค่าที่ใช้แสดงจะเป็น Display จะอยู่ที่ตัว Simulink ด้านบนนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ Sync นะครับ ก็จะได้ Display โอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต่อวงจรกัน แล้วก็ขนาดกันข้างบน หนึ่ง สอง สาม สอง สาม ฝั่งนี้ อันนี้แล้วเราต้องหมุน R โดยการกด Ctrl R นะครับ โอเค ดูเรื่องขั้วบวกขั้วลบให้ดี ก็มีสองขนาดกับสองตัว ตรงนี้ กับตรงนี้ โอเค นี่ขนาดฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ทรอน กด Ctrl R ฟังก์ชัน โอเค ต้องวัดกระแสแล้วก็แรงดัน โอเค กระแสไหลรวมในวงจร โอเค แล้วก็วัดแรงดัน โอเค นี่แรงดัน ฟึบ ต้องใช้ตัว พี เอส Simulink นะครับ เพราะว่ามันลากเข้าตรงๆกันไม่ได้ แต่ต้องผ่านตัวนี้เสมอ โอเค แล้วก็หน้า Display โอเค อันนี้วงจรเสร็จแล้วนะครับ เหลือกำหนดค่า สองร้อย นี่เราใส่เป็น สองร้อย ยี่สิบ ยี่สิบแปด หกสิบ ยี่สิบ ตัวนี้ ยี่สิบแปด ตัวนี้ หกสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ แปดสิบ ร้อยหกสิบ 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 ส่วนนี้ แปดสิบ ห้าสอง ยี่สิบ ห้าสิบสอง ยี่สิบ โอเค อ่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่ะ เราจะดูว่า power เราได้เท่าไหร่ แล้วก็กด run โอเค นะครับ power เท่ากับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อย่างที่เราคำนวณ คำนวณในใจเมื่อตะกี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ การใช้ Matlab นะครับ ในการวิเคราะห์ในวงจรนะครับ เพื่อได้ค่าที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ลองฝึกคำนวณมือดูว่ามันได้ถูกไหม เราจะได้รู้ว่าที่เราคำนวณด้วยมือเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่า ใช้ Matlab นี้ในการตรวจตรวจคำตอบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ